ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านในรอบเย็นวันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในช่วงตั้งแต่หลังเที่ยงเป็นต้นมานะครับว่าทางส่วนหน้าได้ดำเนินการไปอย่างไรแล้วบ้างนะครับในอันดับต้นก็ขอเชิญทางพี่เบิร์ตนะครับได้รายงานสถานการณ์ครับขอเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับ ผมขออนุญาตมาขยายความการแบ่งพื้นที่ในการลงช่วยเหลือที่หาดใหญ่นะครับ โดยปัจจุบันที่เราแบ่งออกเป็น 4 เขตพื้นที่นะครับ โดยเขตที่1เนี่ย จะรับผิดชอบโดยกองบัญชาการกองทัพไทย นะครับ เขตที่2นะครับจะรับผิดชอบโดยกองพันที่1กรมทหารราบที่5เขตที่3ครับจะรับผิดชอบโดย กองพันที่5กรมทหารปืนใหญ่ที่5นะครับ เขตที่4ครับจะรับผิดชอบโดยกองพันทหารราบ มณฑลทหารบกที่42นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ทั้ง4เขตเนี่ยจะรับผิดชอบโดยกองบัญชาการกองทัพไทย1เขต นะครับและกองทัพบก3เขตนะครับนั่นหมายความว่ากองทัพเรือกองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงปภ.เนี่ย เราจะช่วยส่วนรวม นะครับช่วยส่วนรวมนั่นหมายความว่าเราก็จะแบ่งในพื้นที่ให้ไปช่วยตรงไหนเป็นพิเศษหรือเป็นเฉพาะกิจเราก็จะช่วยส่วนรวมไปนะครับ ปัจจุบันครับมี ศูนย์อพยพนะครับทั้งหมดอยู่ด้วยกันทั้งหมด9ศูนย์ นะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด9ศูนย์นะครับ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ที่สำนักงานเทศบาลเมืองบ้านพรุ ที่วัดเทพชุมนุม โรงเรียนเทศบาลเมืองบ้านพรุ วัดนวงศ์ประดิษฐ์นะครับวัดภูผาเบิก บริษัทหาดทิพย์ ที่ศูนย์บริการนะครับและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่3นะครับทั้งหมด9ศูนย์นะครับ โดยในส่วนของวัดภูผาเบิกและบริษัทหาดทิพย์เนี่ยก็รับได้จำนวนไม่จำกัดนะครับ ต่อไปครับ สรุปยอดกำลังพลนะครับในการลงไปช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยทั้งหมด ในวันที่ผ่านมานะครับ 3,091 นายนะครับโดยมีรถสัมภาระเนี่ย180 คัน เรือ85 ลำนะครับอากาศยานปีกหมุนเนี่ย12 ลำ อุปกรณ์ชุดเพิ่มเติมนะครับจะประกอบด้วยชุดแพทย์เคลื่อนที่จำนวน3ชุดนะครับชุดสื่อสารดาวเทียม2ชุด รถครัวสนาม2คันรถประปาสนาม3คันเครื่องสูบน้ำ3เครื่องนะครับเครื่องตรวจชีพจร1อากาศยาน435นะครับและเรือหลวงจักรีนฤเบศร ในส่วนของ พลเรือนนะครับเอกชนที่เข้ามาช่วยนะครับก็มีจำนวนกำลังพล444 นายนะครับรถยกสูง24คัน มีทั้งหมด107ลำนะครับเจ็ตสกี81ลำ โดยปัจจุบันนะครับอยู่ในช่วงของการรวบรวมเรื่องของเคสที่ส่วนหน้ารับจากส่วนกลางไปนะครับเดี๋ยวจะสรุปยอดให้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับต่อไปเชิญทางท่านโฆษกรัฐบาลครับเชิญท่านสิริพงศ์ครับ
ครับและในส่วนของส่วนกลางนะครับส่วนหลังนะครับที่ ได้จากการรวบรวมข้อมูลนะครับ จากทางการร้องขอมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจแทฟฟี่ฟองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจหาดใหญ่ฟลัดนะครับหรือจิตอาสานะครับ รวมแล้วทั้งสิ้นนะครับประมาณ 40,000 เคส นะครับ 40,000 เคสเป็นจำนวนประชาชนทั้งสิ้นนะครับประมาณ 77,000 คน นะครับแล้วก็แบ่งเป็น ผู้สูงอายุนะครับ 2,000 นะครับแล้วก็เป็นเด็กเล็กนะครับประมาณ 1,000 นะครับนี่คือข้อมูลที่เราให้ทาง AI เนี่ยถอดออกมาได้แต่ก็ต้องเรียนว่าข้อมูลเนี่ยยังมีความไม่ครบถ้วนเพียงพอนักเนื่องจากว่าในตอนที่ลงทะเบียนเนี่ยการใช้ชื่อก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันข้อมูลที่ให้ก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับอย่างไรเนี่ยก็ทีมก็จะพยายามใส่อัลกอริทึมใหม่ๆเข้าไปนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลมาเยอะที่สุดนะครับและข้อมูลนี้ได้ส่งให้ทางส่วนหน้านะครับทุก1ชั่วโมงนะครับส่วนผลของการดำเนินการนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยในส่วนหน้าเขาจะมีการรวมผลกัน ทุกเวลา 19 นาฬิกานะครับซึ่งผลของการดำเนินการวันนี้ก็จะได้มีการรายงานให้ทราบในวันถัดไปนะครับอีกประเด็นหนึ่งครับที่มีความน่าสนใจ ก็คือรายงานสถานการณ์น้ำ นะครับตั้งแต่สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 26 พฤศจิกายน ณ เวลา 15 นาฬิกานะครับโดยขอรายงานดังนี้นะครับ 5 อันดับปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงนะครับสูงสุดนะครับในเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤศจิกายนถึงเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับอำเภอ นาหม่อมนะครับปริมาณฝนปัจจุบัน 208 มิลลิเมตร อำเภอสิงหนครนะครับปริมาณน้ำฝน 159 มิลลิเมตรอำเภอจะนะปริมาณน้ำฝน 151 มิลลิเมตร อำเภอเทพาปริมาณน้ำฝน 148 มิลลิเมตร อำเภอสะบ้าย้อยปริมาณน้ำฝน 119 มิลลิเมตรนะครับคาดการณ์ว่านะครับแนวโน้มนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งออกเป็น 3 จุดนะครับเป็น 3 จุดนะครับ1คือ คลองอู่ตะเภาอำเภอสะเดานะครับปริมาณน้ำสูงกว่าตลิ่ง 0.33 เมตรก็คือสูงกว่าตลิ่ง 33 เซนติเมตรนะครับมีแนวโน้มลดลงนะครับคาดการณ์ว่าจะต่ำกว่าตลิ่งในคืนนี้นะครับเวลา 20 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกา นะครับ จุดที่2ครับคือคลองอู่ตะเภาอำเภอหาดใหญ่นะครับซึ่งปริมาณน้ำสูงกว่า ตลิ่งนะครับ 0.99 เมตรนะครับหรือ 99 เซนนะครับมีแนวโน้มลดลงนะครับคาดการณ์ว่าจะต่ำกว่าตลิ่งในคืนนี้ นะครับเวลาเที่ยงคืนถึงตีสอง จุดที่3ครับคลองหวะอำเภอหาดใหญ่นะครับ สูงกว่าตลิ่ง 1.43 เมตร นะครับมีแนวโน้มลดลงนะครับ คาดว่าต่ำกว่าตลิ่งในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับนี่คือการคาดการณ์ของสทนช.นะครับโดยดูปริมาณน้ำแล้วก็การอัตราการระบายน้ำทั้งระบบ นะครับนอกจากนั้นนะครับจากการลงพื้นที่นะครับของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการเพิ่มเติม ให้นำกำลังพลของอส.นะครับดำเนินการเดินทางเข้าไปสมทบเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นะครับแล้วก็อย่าง เมื่อเช้านี้ที่ท่านรัฐมนตรีภราดรได้เรียนให้ทราบนะครับว่าทาง กองทัพอากาศจะจัดเครื่องบิน 430 เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนก็ขอเรียนว่าในวันพรุ่งนี้นะครับอากาศยาน 430 ของกองทัพอากาศเนี่ยจะออกเดินทางเวลา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกานะครับแล้วก็ 11 นาฬิกานะครับ 3 เที่ยวครับ
พี่โฆษกครับ40,000 เคสที่ว่าครับแบ่งเป็นสีแดงเท่าไหร่สีเหลืองเท่าไหร่และการช่วยเหลือเพียงพอไหมครับณตอนนี้
คืออย่างที่เรียนนะครับว่าการแบ่งเนี่ยสีตอนนี้ที่เราแบ่งออกมาได้คือเราแบ่งได้ว่า ต้องการอาหารนะครับคือเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีแดงเนาะเป็นเด็กเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีแดงนะครับความที่เราแบ่งออกมาเนี่ยเราแบ่งได้ว่าต้องการอาหารต้องการยาต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็สามารถทำให้เราเนี่ยส่งสิ่งของที่เขาต้องการได้เนี่ยตามวัตถุประสงค์นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราแบ่งออกมาได้นะครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 3,000 กว่าเคสจากตัวเลขเมื่อสักครู่แต่ทั้งนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้จัดการเบ็ดเสร็จ 100% ครับ
แล้วจำนวนนี้มีจำนวนที่ต้องอพยพออกนอกพื้นที่เท่าไหร่ครับ
ต้องอพยพหมดแหละครับถ้าเป็นสีแดงนี้ต้องอพยพหมดครับสีเหลืองสีเขียวก็ต้องทยอยออกครับครับ
ท่านครับถามถึงศูนย์90เมื่อสักครู่นี้มันมีศูนย์ไหนที่เริ่มได้จะเต็มแล้วบ้าง หรือว่าศูนย์การค้ายังพอรับได้อยู่ครับ
ปัจจุบัน ศูนย์ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ย รับได้ 3,000 แต่มีคนเข้ามาอยู่เนี่ย 5,000 แล้วครับ นะก็คือเกินแล้วนะครับในส่วนของที่เทศบาลเมืองบ้านพลุนะครับ รับได้ 100 ปัจจุบันเนี่ยมาอยู่แล้ว 600นะครับ ในส่วนของวัดเทพชุมนุม รับได้ 600 นะครับปัจจุบันเนี่ย 1,500 คืออยู่เกินนะครับอยู่เกิน ที่เหลือนะครับตั้งแต่วัดชินวงศ์ลงไปเนี่ย ยังถือว่า รับได้ อย่างไม่จำกัดครับ
เรื่องแผนการค้นหาการช่วยเหลือการอพยพอะค่ะ ต้องปรับแผนหรือว่าต้องเร่งไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเคสสีดำลอยน้ำมาให้เห็นแล้วอะค่ะ
อย่างที่เรียนนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยเร่งตั้งแต่วันแรกนะครับวันนี้เนี่ยเราคิดว่าข้อมูลหลังบ้านที่เราดำเนินการจัดการเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ไปช่วยให้ส่วนหน้าเนี่ยใช้ได้ตรงจุดยิ่งขึ้นคือไม่ต้องไปคือแน่นอนวิธีตามธรรมชาติก็คือการไปควานหาการลาดตระเวนหานะครับแต่วันนี้เราเอาเทคโนโลยีมาช่วยเพื่อให้ตรงจุดขึ้นนะครับอย่างวันนี้เมื่อเช้านี้เคสเมื่อเช้าก็ได้เรียนให้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้นำโดรนส่งอาหารเข้ามาช่วยด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีทาง เข้าใจว่าทาง Starlink เขาก็ติดต่อมานะครับที่จะมาอำนวยความสะดวกนะครับเข้ามาช่วยในกรณีนี้ด้วยนะครับก็ต้องเรียนว่าเราคิดว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนทุกวัน นะครับเราก็พยายามนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้เร็วยิ่งขึ้นครับ
ที่ผ่านมายังต้องปรับแผนอะไรไหมคะ เพราะว่าอย่างเมื่อเช้านี้ท่านโฆษกเองก็บอกว่ารัฐบาลไม่ได้ผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ล่าช้าแต่อาจจะเป็นเพราะท้องถิ่นด้วยขณะเดียวกันอาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกว่าน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะความผิดพลาดหรือว่าความบกพร่องของท้องถิ่นตรงนี้ค่ะ
คือผมว่าอย่างนี้นะฮะ วันนี้เนี่ยอย่าไปโทษใครเลยครับ หน้าที่หลักของรัฐบาลขณะนี้นะครับหน้าที่ของศูนย์ทุกศูนย์ในขณะนี้ทั้งส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังของพวกเรามีหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ส่วนความผิดพลาดบทเรียนจะเป็นอย่างไรผมคิดว่ารัฐบาลหลังจากที่เกิดเหตุเรียบร้อยเราจะมาศึกษาบทเรียนและสิ่งที่จะเป็นบทเรียนต่อไปในอนาคตเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับจะเป็นบทเรียนสำหรับทุกฝ่ายทั้งฝ่ายพี่น้องประชาชนเองฝ่ายรัฐบาลเองแล้วก็ฝ่ายปฏิบัติทุกคนก็จะมีบทเรียนไปพร้อมๆกันเราต้องมาศึกษาบทเรียนนั้นหลังจากที่เหตุการณ์สิ้นสุดลงครับ มีคำถามอื่นไหมครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะครับ พรุ่งนี้ประชุม 9 โมงนะครับ
ครับ
อ้อ
พรุ่งนี้แถลงสัก 11 โมง
ครับ ผมลืมไปพรุ่งนี้เนี่ยทีมท่านเอกนิติ ท่านรองนายกนะครับ จะมีการนัดประชุมหารือกับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะหามาตรการในการที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ โดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ที่กระทรวงการคลังเวลา 10:30 น.นะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ได้กลับครับ นายกประกาศว่าจะอยู่จนน้ำลดนะครับ
พรุ่งนี้ที่ประชุม
ครับ สวัสดีครับ
เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ นะครับ เราก็ไม่ได้ปิดรับการช่วยเหลือนะครับ แต่วันนี้เราคิดว่าความร่วมไม้ร่วมมือของเราเนี่ยก็ยังเพียงพอ นะครับ แล้วเราก็ยังสามารถดำเนินการได้อยู่นะครับ
ก็คือยังไม่เกินมือรัฐบาลในการแก้ปัญหา
ยังไม่ได้เกินมือครับ
เอาอยู่ใช่ไหมคะ
ต้องไปถามปี 54 ครับ ไม่ใช่ปีนี้ครับ ขอบคุณครับ